โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับอยู่กับผมนะครับช่อง Yamashiro Channel นะครับนะชื่อก็ค่อนข้างจะพิลึกพิลั่นนะครับนะก็สำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแอป IbisPaint นะครับหรือว่าแอปวาดรูปนั่นเองนะครับผมในมือถือนะครับในคอมอันนี้คือผมไม่รู้ยังไม่มีนะครับ <laughs> ยังไม่มีนะครับโอเคนะครับสำหรับ ในคลิปที่แล้วนะครับนานมาแล้วนะครับก็คือผมได้ทำการครับสอนไม่ใช่ดิไม่ใช่สอนครับแนะนำนะครับเกี่ยวกับตัวของปากกาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรพวกแปรงพวกบัตรอะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการตัดเส้นใช่ไหมนะครับนะพวกปากกาตัดเส้นปากกาล่างเส้นนู่นนี่นั่นนะครับก็คือคลิปนั้นมันก็นานแล้วก็เก่าแล้วด้วยนะครับก็คือ ไม่น่าจะนิยมใช้กันแล้วแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ผมก็นะครับนะจะใช้ตัวของแปรงตรงนี้อยู่หรือว่าปากกาหัวนี้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวมาแนะนำกันเลยนะครับว่าการตัดเส้นนะครับหรือว่าการล่างเส้นเนี่ยในปัจจุบันนะครับเขาใช้ตัวของปากกาอะไรตัดกันนะครับถ้าเกิดว่าไอ้คลิปนั้นอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะคนดูเยอะนะครับตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าจะมีคนดูเยอะหรอกนะครับนะก็คือคิดไว้แหละว่าลงไปก็ไม่มีใครดูอยู่ดีครับโอเคก็ในเมื่อตอบรับกันดีนะครับคลิปนี้ก็ขอให้มีคนดูเยอะบ้างนะครับนะก็จะเป็นอะไรที่มีกำลังใจนะครับนะก็คือผมก็ยังวาดอยู่ทุกๆวันนะแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปมาแนะนำมาบอกอะไรประมาณนี้นะครับปากกานะครับที่ผมใช้ณปัจจุบันอยู่ณตอนนี้เลยนะครับในการวาดรูปนะครับนะก็คือจะเป็นส่วนนี้ นะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดปลดล็อกนี่หว่าโอเคไม่เป็นไรนะจะพอเข้าใจกันอยู่ใช่ไหมนะครับไม่ได้ปลดล็อกนะขออภัยด้วยนะครับนะก็คือต้องดูโฆษณาใช่ไหมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับอีกอย่างเครื่องนี้นะครับโทรศัพท์เครื่องนี้ของผมไม่มีซิมนะครับโอเคนะ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ นะ ต่อมานะครับนะปากกาที่ผมนะครับใช้แบบบ่อยมากที่สุดในการตัดเส้นหรือว่าล่างเส้นเนี่ยผมจะสลับกันอยู่2อันครับจะเป็นปากกา หัวจุ่มนะครับแบบอ่อนกับปากกาหัวจุ่มแบบแข็งนะครับนะ ปากกาหัวจุ่มแบบอ่อนกับแบบแข็งเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับแบบแข็งก็คือเส้นมันจะเข้มกว่าแล้วก็คมกว่าครับแล้วก็แบบอ่อนเนี่ยเส้นมันจะบางๆนะครับนะบางๆไม่หนามากย้ำๆนะครับถ้าเราลงย้ำๆมันถึงจะเข้มใช่ไหมเนี่ยเห็นนะถ้าเราลงย้ำที่เดิมอันนี้คือมันจะเข้มก็คือเป็นปากกาเหมาะเอาไว้ตัดเส้นนั่นแหละนะครับผมถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวของเมาส์ปากกานะครับนะก็จะตัดเส้นด้วยการใช้หัวจุ่มแบบอ่อนนะครับหัวจุ่มแบบอ่อนเนี่ยได้ค่อนข้างดีครับถ้าเกิดว่าใครใช้เมาส์ปากกานะครับจะใช้แบบแข็งก็ได้นะเพราะว่าเมาส์ปากกาเนี่ยมันสามารถควบคุมแรงกดได้นะครับแต่ว่านิ้วมือนะครับมันไม่สามารถ ควบคุมแรงกดได้นะครับก็คือกดไปยังไงสีก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะเนี่ยแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยสีเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเมาส์ปากกาอะไรประมาณเนี้ยนะถ้าเกิดเป็นเมาส์ปากกานะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเส้นเราสามารถควบคุมได้ตรงหัวเมาส์เลยนะครับหัวเมาส์ปากกาเลยนะก็คือมันจะง่ายมากๆนะผม มันจะง่ายมากในการควบคุมอะไรนะ ควบคุมการตัดเส้นหรือว่าแรงของเส้นนะครับจะควบคุมง่ายกว่านิ้วมือนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมถนัดวาดโดยการใช้นิ้วมือเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับนะส่วนที่เป็นปากกานะครับ ผมจะวาดในกระดาษแทนนะครับนะประมาณนี้นะ ผมจะวาดในกระดาษแทน เพราะว่าผมไม่ถนัดใช้เมาส์ปากกาเพราะไม่พื้นที่มันแคบอ่ะผมไม่ชอบนะครับ ไม่ถนัดด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเล่นๆกันแล้วแหละนะเพราะว่าส่วนมากนะครับ นักวาดเขาจะใช้ตัวของเมาส์ปากกากันหมดแล้วนะครับหรือว่าวาดตรงหน้าจอไปเลย อันนี้จะง่ายกว่าอีกนะครับผมคิดว่าวาดตรงหน้าจอน่าจะง่ายนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าจอพวก iPad อะไรมาเนี่ยจะง่ายกว่านะแต่โทรศัพท์ ถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์เนี้ยนะครับ จอมันจะยาวๆเล็กๆเงี้ยมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ต้องซูมต้องซูมเข้าซูมออก เส้นแตกอีกนะครับ <laughs> ซูมเข้าซูมออกเส้นแตกนะครับนะโอเคปากกาต่อมานะที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือใช้ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ น้อยก็คือจะเป็น marker นะครับ จะเป็นพวกปากกา marker อ่อนกับ marker แข็งนะครับ แบบแข็งกับแบบอ่อนนะครับไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับเนี่ยส่วนมากตัดเส้นไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเส้นมันจะแตกๆขาดๆนี่แหละนะอันนี้ก็สามารถเอาไว้ตัดเส้นได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่แบบมาถึงก็ปื๊ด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 ขีดอย่างนี้เลยนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันสำหรับ marker แบบแข็งนะครับแต่ว่า marker ในปากกา marker เดิมทีแล้วเนี่ยหัวมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หัวมันจะไม่แหลมนะครับเอางี้ว่าหัวมันจะไม่แหลมไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับ หัวมันจะทู่ๆนะครับ ไม่แหลมเราก็ต้องปรับให้มันแหลม นะครับ ผมใช้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 40% คือตอนแรกมันปรับน่าจะ100หรืออะไรเท่าไหร่วะอันนี้คือผมก็ลืมแล้วนะครับ ผมถนัดใช้แบบนี้นะครับ ส่วนไอ้ปากกาค่อยๆจางเนี่ยคือแต่ไอ้คลิปแรกนะครับ ที่ผมได้ทำการ แนะนำไปนะครับ ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับนะคนที่วาดนิ้วมือจะเมื่อยชิบหายเลยนะครับ เมื่อยโคตรๆนะครับ อันนี้คือไม่แนะนำแล้วนะครับไอ้ปากกาค่อยๆจางเนี่ยนะครับไอ้ปากกาตัวนี้เนี่ยกว่าเราจะลากได้นะครับ กว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรกว่าเราจะขีดเส้นได้เนี่ยย้ำ 4-5 รอบเลยนะครับกว่าจะเข้มนะครับผมแล้วก็เวลาเราเทสีเงี้ยแม่งทะลุ <laughs> ทะลุบ้างอะไรบางทีเนี่ยปัญหามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ปัญหาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ คราวนี้เนี่ยมีปากกาอันไหนที่ผมอยากจะแนะนำอีกไหมตอนนี้คือไม่มีแล้วนะครับ ส่วนปากกาอย่างอื่นเป็นปากกาเสริมหมดแล้วนะครับ เยอะมากครับผมเนี่ยเห็นไหมมันเยอะจริงๆนะครับนะก็คือหลักๆเลยนะครับใน IbisPaint นะครับเขาจะใช้หลักๆกันประมาณนี้นะครับ หรือว่า นักวาดนะครับมืออาชีพนะครับ เขาก็จะใช้ตัวของหัวจุ่มแบบอ่อนหรือแบบแข็งแล้วก็ลดแสงลงแบบของผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยจะถนัดลดแสงลง เพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวจุ่มแบบแข็งเนี่ยนะครับ เส้นมันจะคมกว่านะครับ เห็นไหมเส้นจะคมกว่านี่คือผมไม่ได้ปรับตัวของไอ้นี่นะเนี่ยผมไม่ได้ปรับค่าความเสถียรนะครับมันเลยเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเส้นมันจะคมกว่านะครับ คราวนี้เนี่ยไอหัวจุ่มแบบอ่อนน่ะมันเป็นไงนี่แบบนี้นะครับนี่หัวจุ่มแบบอ่อนจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเส้นมันจะแบบไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราย้ำปุ๊บเนี่ยถ้าเราย้ำมันก็จะคมขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้คือมันก็เลือกใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมถนัดโดยการที่ผมเนี่ยเอาตัวของปากกาหัวจุ่มแบบแข็งนะครับ มา ลดแสงลงนะครับแล้วก็วาดไปเรื่อยพอเราทับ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 ไปเรื่อยอ่ะมันก็เหมือนกับปากกาหัวจุ่มแบบอ่อนใช่ไหมมันก็เหมือนกับปากกาหัวจุ่มแบบอ่อน นะครับคราวนี้เนี่ยวิธีนะครับถ้าสมมติว่าเราจะลงเส้นจริงๆนะครับลงเส้นจริงๆเนี่ยแน่นอนแหละนะครับว่า จะใช้ปากกาหัวจุ่มแบบแข็งแบบลดแสงลงก็ได้นะครับหรือว่าแบบอ่อนก็ได้นะแต่แบบอ่อนนี่คือจะไม่ค่อย เส้นมันจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรเส้นมันจะไม่ค่อยเฉียบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอปรับไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับค่าความเสถียรนะครับเนี่ยเส้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่วาดมือเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเมื่อยก็ได้นะครับวาดมือเนี่ยอาจจะเมื่อยนะเพราะว่ามันต้องลงย้ำหลายๆรอบหลายๆรอบเส้นมันถึงจะเข้มนะครับส่วนมากนะครับไอ้ปากกาหัวจุ่มแบบอ่อนเนี่ย เขาจะถนัดวาดนะครับผมนะสำหรับผมเนี่ยก็คือจะถนัดวาดโดยการใช้วาดเป็นพวกเส้นผม <laughs> นะครับเพราะว่าเส้นผมเนี่ยคือเส้นผมของตัวละครนี้ใช่ไหมมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้บ้างอะไรบ้างเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับก็คือมันต้องเน้นแบบ แหลมนะครับตรงปลายเนี่ยจะเป็นแบบแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างนี้ปุ๊บนี่แบบนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยปลายมันจะเป็นแบบนี้ ปลายเส้นผมใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมมันก็เข้มแล้วนะครับแล้วเราก็มาทำให้มันเข้มตรง ที่มันเป็นมุมอับตรงนี้นะครับเนี่ย เข้มแบบนี้เสร็จปุ๊บนะมันก็เหมือนแล้วคราวนี้ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันจางเข้าไปนะครับปล่อยให้มันจางไปนะครับนะปล่อยให้มันจางไปถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับเสพผลงานของ นักวาดมืออาชีพเนี่ยจะรู้นะครับว่าเขาจะเข้มๆตรงปลายๆส่วนตรงกลางเขาจะ อ่อนๆไว้นะครับเวลาลงสีอะไรเนี่ยมันจะไม่เด่นเกินไปนะครับสำหรับตัวของเส้นตัดที่เราตัดนะครับนะถ้าแม่งเด่นเกินไปอีกมันก็จะแบบ ภาพเหมือนภาพมันอะนะครับเหมือนถ้าเกิดว่าเรามอง ภาพของใครก็ตามนะครับที่เส้นมันแข็งเกินไปนะครับพอเรามองเสร็จปุ๊บภาพมันก็จะแข็งไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงสีนะครับเส้นตัดนะครับถ้าเกิดว่ามันแข็งมันก็คือแข็งหมดเลยนะครับนะมันก็แข็งหมดเลยไม่มีความยืดหยุ่นนะครับความยืดหยุ่นก็คือนี่อารมณ์มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับนะอารมณ์ประมาณนี้พอเราลงสี พอเราลงสีไปใช่ไหมนี่อย่างนี้นะครับนี่ปลายนี่จะเป็นประมาณนี้โอเคพอเราลงสีไปปุ๊บมันก็จะมีมิติแล้วนะครับมิติแล้วตรงนู้นมืดตรงนี้สว่างอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีมิติถ้าสมมติว่าเราใช้สีเดียวตลอดเนี่ยนะครับในการตัดเส้นเนี่ยดำก็ดำมันทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับแน่นอนแล้วว่ามันจะทำให้ภาพของเรานะครับ แข็งทื่อนะครับแล้วก็ดูไม่นะครับดูเขาเรียกว่าอะไรดูแบบดูเอาง่ายคือมันแข็งอ่ะมันก็ดูแบบไม่ก็ยังไงยังไงอยู่อะนะครับนะสำหรับผมนะคนอื่นจะมองยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันแข็งนะครับมันแข็ง คราวนี้เนี่ยพอเส้นผมเนี่ยส่วนมากเขาจะวาดเส้นผมกันส่วนปากกา อันนี้ไม่ใช่สีนะครับ <laughs> ส่วนปากกาหัวจุ่มแบบแข็งนะครับลดแสงลง 50% ความเข้มของมันมันก็จะ drop ลงมานิดนึงจากไอ้ปากกาหัวจุ่มแบบอ่อนที่แสงเต็มร้อยเนี่ยความทึบแสงเนี่ยนะครับเต็มร้อยนะครับก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจะปรับไว้ประมาณ 80 ถึง 90 นะครับนะในการวาดตัวของส่วนต่างๆว่าจะเป็นชุดใบหน้าผิวหนังอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็เข้มแล้วแต่ว่าตรงปลายมันก็จะแบบเป็นอ่อนๆจางๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ในการตัดเส้นนะครับผมแนะนำนะครับไอ้ตรงปลายมันจะอ่อนๆนะครับปลายอ่อน เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยตรงปลายมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าผมจะพูดไงผู้ชมเข้าใจดีเอาเป็นว่ามองภาพแล้วกันนะครับเนี่ยก็คือปลายมันจะอ่อนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมสีมันจะจางๆนะครับนะสีมันจางๆการตัดเส้นพวกชุดพวกอะไรเนี่ยผมแนะนำไม่ให้มันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาเราวาดเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราจะต่อกันปุ๊บเนี่ยสีมันไม่ต่อเนื่องกันเห็นไหมก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันแหลมให้ตรงปลายๆเนี่ยมันสีอ่อนๆจางๆนะครับผมแนะนำให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าปุ๊บมาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เห็นนะมันก็จะเป็นแบบตรงนี้หายบ้างอะไรบ้างก็คือถ้าสมมติแสงเข้าตรงนี้ก็ต้องหายอยู่แล้วนะครับพวกเส้นพวกอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองภาพเสมือนจริงเนี่ยนะครับถ้าแสงมันชนกับเราเนี่ยเราจะมองเห็นเราจะไม่ค่อยมองเห็นเส้นตัดนะครับนะก็คือถ้าเกิดว่าเราลงสีปุ๊บยังไงตรงนี้ก็ต้องนั่นแหละสว่างนะครับเส้นมันก็ เส้นเราก็ต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแข็งก็แข็งไปทั้งหมดเลยเนี่ยพอเราทำมันสว่างปั๊บโอ้โหเส้นเด่นเลยคราวนี้ไม่ได้ครับไม่สวยครับ <laughs> ไม่สวยครับคนมองเขาจะหงุดหงิดนะครับนะอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่มุมมองนะครับนะแล้วแต่ความมุมมองครับมุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็สำหรับปากกาที่ผมมาแนะนำให้ใช้ตัดทรงตัดเส้นอะไรประมาณนี้ก็มีแค่2อย่างนี่แหละแล้วก็วิธีการตัดเส้นแล้วก็เลือกการตัดเส้นนะครับ สำหรับผมพวกเส้นผมอะไรเงี้ยผมก็อาจจะแนะนำให้เป็นตัวของแบบอ่อนนะครับแล้วก็ปรับทึบแสงเนี่ยให้เป็นสัก100ก็ได้90ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับนะส่วนปากกาอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก airbrush อะไรมานี้อันนี้คือต้องเข้าหมวดหมู่สีแล้วนะครับเข้าหมวดหมู่สีแล้วแล้วก็ ไอ้พวก marker แข็ง marker อ่อนนะครับมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับถ้าสมมติว่าอันไหนต้องตัดเส้นที่ มันต้องเข้มจริงๆแล้วก็หนาจริงๆไอ้ปากกา marker นี่แหละนะครับเป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมนะเป็นทางเลือกที่ดีส่วนไอ้ปากกาค่อยๆจางนะครับที่ผมได้ทำการแนะนำไปแต่ก่อนนะครับตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่วาดมือหรือเมาส์ปากกานะครับไม่ได้แล้วนะครับนะก็คือมันเหมาะเอาไว้กับการลงสีอย่างเดียวนะครับลงสีอย่างเดียวซึ่ง การลงสีผมก็ยังค้นหาอยู่นะครับว่าผมจะใช้ตัวของบัตรอะไรดีใช้ปากกาอะไรดีในการลงสีนะครับตอนนี้ผมกำลังทำการเสพผลงานของเขาเรียกว่าอะไรผลงานของ มืออาชีพอยู่นะครับก็คือดูหลายๆรูปดูหลายๆเจ้าครับจำมาครับผมนะก็คือผมอะวาดรูปเป็นไม่ได้แบบฝึกวาด anatomy นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้วาด anatomy นะครับไอคลิปที่ผมลงไปใน YouTube คือตอนนั้นอะบางคลิปก็ แบบไม่ได้ตั้งใจวาดก็คือวาดส่งๆ <laughs> นะครับประมาณนั้นบางคลิปก็อาจจะตั้งใจวาดแต่ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมจะลงคลิปคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับติดตาม30กว่าคนแล้วนะครับติดตาม30กว่าคนแล้วขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณมากครับนะก็ สำหรับคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ฝากกันติดตามมันด้วยนะครับผมก็จะ วาดรูปแล้วก็ลงให้ดูไปเรื่อยๆครับสงสัยอะไรยังไงถามได้ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลงระบายสีพงสีผิวอะไรมานี้อยู่นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแต่ละคนแต่ละช่องนะครับเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับผมจะใช้เทคนิคในการจำเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับหลักเลย นะครับผมใช้เทคนิคในการจำเป็นหลักนะครับเสพผลงานของคนอื่นเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆครับแน่นอนเลยว่าผลงานแต่ละผลงานของคนอื่นนะครับมุมมองมันไม่เหมือนกันนะครับคนนี้อาจจะเป็นแบบนี้คนนี้อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนะก็คือผมวาดรูปเป็นได้ไม่ได้วาดขึ้นมาจากการร่างอนาโตมีหรือวาด แบบว่ายังไงแบบขีดๆหน้าๆแบบวงเอ้ยไม่โอ้โหลืมเปลี่ยนปากกานะครับนี่อย่างนี้นะครับอย่างไอ้กลมๆโครงหน้าอย่างนี้ใช่ไหมนี่ตรงนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยต้องบอกไว้ก่อนผมทำไม่เป็น <laughs> ผมทำไม่เป็นนะครับก็คือมันไม่ใช่ทางของผมผมไม่ถนัดนะครับนะก็คือเทคนิคของแต่ละคนต้องบอกไว้ก่อนไม่เหมือนกันนะครับนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูในคลิปแล้วอาจจะเห็นว่าเอ้ยอยู่ดีๆกูร่างเส้นขึ้นมาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยงงเลยนะครับว่าเฮ้ยแล้วมันจะไปยังไงต่อวะพี่เนี่ยเห็นไหมอยู่ๆก็เป็นโครงหน้าแล้วนี่ตรงนี้ก็เป็นตา <laughs> เป็นตาใช่ไหม นี่ตรงนี้ก็เป็นตา นี่ได้แล้วใช่ไหม นี่ผมก็ได้แล้วถ้าสมมติว่าตรงนี้เพี้ยนนิดนึง อ่ะปรับ <laughs> เนี่ย เห็นไหม ได้แล้วครับโครงหน้าครับผมส่วนตรงนี้ก็ผมจะใช้เทคนิคในการจำอีกนะครับนะผมจะใช้เทคนิคในการจำอีกนี่หูเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้นี่หูมันต้องอยู่จุดไหน หัวนะครับต้องอยู่จุดไหนอันนี้คือผมจำอย่างเดียวนะครับอันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับผมดูจากตรงนี้ปุ๊บเฮ้ยตรงนี้มันไม่สมส่วนว่ะผมเปลี่ยน <laughs> ผมเปลี่ยนนี่แล้วก็ให้มันมาเป็นอย่างนี้ เฮ้ยน่ะเริ่มจะสมส่วนแล้วแล้วก็เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเปลี่ยนเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะสมบูรณ์ผมใช้เทคนิคในการจำแบบนี้จริงๆนะครับผมใช้เทคนิคในการจำแบบนี้จริงๆนะก็คือ แล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆนะครับมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะผมใช้เทคนิคในการจำถ้าสมมติว่าผมจะวาดหัวไหล่ใช่ไหมนี่คอเนี่ยจะอยู่ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคอผมจำว่าคอ ต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้มองว่าเอ้ยมันเล็กไปใช่ไหมด้วยความที่ผมเสพผลงานของคนอื่นมาเยอะนะครับผมจะมองเลยว่าตรงไหนเพี้ยนตรงไหนไม่เพี้ยนนะครับ สมมติว่าผมจะวาดหัวไหล่นะครับผมจะจำเลยว่าหัวไหล่มันจะอยู่ต้องประมาณจุดนี้แหละจุดนี้นี่แล้วผมก็จะจำตรงนี้หัวไหล่ต้องอยู่จุดนี้เห็นไหมผมจะมองจากตรงนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็หัวไหล่มันต้องอยู่จุดประมาณนี้แหละนี่ประมาณนี้แล้วก็ลากเลย เห็นไหมลากเลยครับปึ๊บ นั่นไงได้แล้ว <laughs> นะครับเท่ากันแล้วเห็นไหมนะครับนะก็คือผมไม่จำเป็นจะต้องแบบเนี่ยคืออันนี้คือเทคนิคของผมนะครับเนี่ยไม่ต้องเป็นโอ้โหต้องอะไรมากมายอะไรอย่างนี้อย่างผู้หญิงเนี่ยอย่างวาดหน้าอกอะไรมาเนี่ยผมก็ใช้เทคนิคในการจำอีกเหมือนเดิมครับไปเสพผลงานของคนอื่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ลองเอามาทำเองดูไม่ได้ดูไม่ได้ดาบด้วยครับจำเอา <laughs> จำมาครับผมว่ารูปร่างเขาเป็นยังไงแต่ว่าตาเขาเป็นยังไงโครงหน้าเขาเป็นยังไงนะครับคือผมจำเทคนิคแบบนี้มาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผมอยากจะแชร์แค่ประสบการณ์เฉยๆนะครับแต่ว่าผมวาดพวก Anatomy ไม่เป็นหรอกนะครับผมวาด Anatomy มือ หัดวาดมืออะไรเงี้ยอันนี้คือบอกไว้ก่อนผมทำไม่เป็นหรอกนะครับผมทำไม่เป็นหรอกผมก็เลยเลือกการที่จะวาดแบบโดยการเลี่ยงไม่ต้องวาดมือ <laughs> ไม่ต้องวาดมือ <laughs> ง่ายดีนะครับผมนะก็คือถ้าสมมุติว่าผมจะวาดมือเนี่ยผมก็จะอ้างอิงจากมือของตัวเองเนี่ยเป็นหลักเลย <laughs> นะครับนะสมมติว่าผมจะทำมืออีกแบบนึงอ่ะผมก็ดูมือของตัวเองแล้วก็จำครับดูเสร็จปุ๊บจำครับแล้วก็เอามาทำตามครับ <laughs> เนี่ยได้แล้วก็คือมือของคนเรามันจะมีอยู่3ข้อใช่ไหมนี่แบบนี้ปุ๊บปุ๊บ นี่ แบบนี้นี่ นี่นี่ <laughs> แบบนี้ไปเรื่อยครับไปเรื่อยก็คือผมจะใช้เทคนิคในการจำนะครับเป็นหลักนะครับผมนะสำหรับใครที่มือใหม่หัดวาดนะครับผมถ้าวาด anatomy ไม่ได้หรือนะครับหรืออะไรยังไงนะครับหรือว่าแบบเอ้ยกูไม่ถูก anatomy ว่ะวาดไปยังไงก็เพี้ยนนะครับตัวก่อนนะครับ anatomy เนี่ยอาจจะมีแค่ด้านเดียวนะครับวาด anatomy วาดหุ่นได้วาดอะไรได้เอาไปเอามาไอ้เชี่ยกูวาดได้แค่ด้านเดียวนะครับก็คือเราต้องเสพหลายๆเรื่องครับนะเราวาด anatomy ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนเลยว่าเราต้องวาดที่มันเป็นท่าทางหรือว่าโพสท่าให้ได้ด้วยเหมือนกันครับนะก็ต้องใช้เทคนิคในการจำเข้ามาอีกครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้โอ้โหยืดเยื้อมาเกือบ20นาทีแล้วนะครับไม่รู้ตัดออกจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับในการแนะนำปากกานะสำหรับการระบายสีนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหลังนะครับว่าปากกาในการลงสีแต้มสีนู่นนี่นั่นเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าเยอะมากเยอะกว่าตัดเส้นอีกนะครับเยอะกว่าตัดเส้นอีกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับแล้วก็คลิปแรกด้วยที่ผมแนะนำปากกาไปเฮ้ยดู 3,000 กว่าคนแบบสำหรับผมแม่งถือว่าเยอะนะแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ30 คนขอบคุณครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการวาดรูปสำหรับมือใหม่อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม นะเช่นเคยเช่นเดิมเหมือนเคยเอ้ยช่างแม่งนะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะมาสอนวิธีการตัดเส้นหรือไม่ต้องสอนก็ได้นะเพื่อนๆน่าจะเป็นกันอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าหมวดหมู่ระบายสีกันเลยดีกว่านะปากการะบายสีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมกันมากเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับนะขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า